1v1 เอาเน็ตหลุดไอ้เหี้ยเน็ตหลุดโอ้โห เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม PUBG กันนั่นเองนะครับผมโอ้ยในตอนไอคลิปที่แล้วที่ตัวเองลงไปไอตัวเอง discredit เกม PUBG ไว้ซะเยอะเลยแต่ตอนนี้เนี่ยคือตัวเองกลับมาเล่นเกม PUBG จริงๆแล้วก็ตอนนี้เนี่ย PUBG จากเกมดีๆในตอนนี้กลายเป็นเซิร์ฟจีนไปแล้ว <laughs> กลายเป็น PUBG เซิร์ฟจีนไปแล้วคุณผู้ชมก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะไอ้ PUBG เซิร์ฟจีนเนี่ยก็นะวันนี้เนี่ยเรามาคนเดียวนะคุณผู้ชมเราไม่มีปกติเราก็มาคนเดียวแล้วเศร้ายังไม่มีเพื่อนเล่นเลย <laughs> อยากจะร้องคุณผู้ชมเชื่อผมไหมว่าเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องเจอคนจีนอ่ะก็นี่มัน PUBG เซิร์ฟจีนนี่หว่าโอเคคุณผู้ชมก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนี่ยผมขอฝากคนละ1ไลค์1การติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับมาเราไม่ต้องพูดมากให้เสียเวลาแล้วไปเราไปเริ่มในเกมกันเลยดีกว่า let's go เจอห้องอย่างเร็วเลยอ่ะเฮ้ยทำไมเรากด4เดี๋ยวมันมา2วะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะใส่เสื้อแบบนี้จริงเหรอเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตได้ดีนะคนที่จะเป็นคนจีนคือเนี่ยมันจะตั้งชื่อแบบนี้ L อะไรนะ L R อะไร 8B อะไรไม่รู้5 4 2 3 7 อะไรไม่รู้มันอะ What's up What's up What's up Hello my friend เฮ้ยเขาไม่มีการติดต่อสื่อสารอะไรกับเราเลยว่ะคุณผู้ชมเราจะทำไงดีเนี่ยโอเคแต่ตอนเพื่อนเรามาตรงนี้นะ มันจะทำไมลงตรงนี้วะเนี่ยชิบหายแล้วกู เหี้ยแล้ว ยังมันเดินเลยด้วย เดินอยู่ไกลๆกูไม่เจอเดินอยู่แล้วกูหยิบปืนเลย อ๋อเพื่อนอ๋อเพื่อนโอเค มันวิ่งอยู่ด้านบนนะคุณผู้ชม หยิบยาเลยวันนี้เราจะมายิงไก่ได้ไหมหรือว่าเราจะโดนไก่ยิงกันนะ ใส่เสื้อเลยเฮ้ยเพื่อนขอปืนได้เป้าปืน เสีย โอ้โหนัวกันแบบ มั่วซั่วเลือดลวกเป่งคืออะไรเฮ้ยเพื่อนเราเดินมาแล้วเพื่อนเราเดินมาแล้วเพื่อนเรากำลังจะไปนัวกับเขาว่ะคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนนะคุณผู้ชม ไม่รู้ไปก่อนอะไปทูด Bro where you going Hello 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 อ๋อไปยิงกับเขานี่หว่าเฮ้ยคุณผู้ชมเพื่อนเราได้ เอาได้ด้วยเว้ยอย่าซ้ำไม่จ้า อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง ยิงหน่อยยิงหน่อย โอ้ thank you thank you man thank you I'm sorry my bad my bad <laughs> ตกใจเลย ไอ้เหี้ยมีคนยิงไอ้สัสมีคนยิงมีคนยิงมีคนยิงอย่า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  ไปแล้ว เอาเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนพี่เต้เพื่อนใจเย็น calm down calm down come here man come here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  come inside man come inside come here come here ไอ้เหี้ยรู้อยู่เพื่อนกู <laughs> มันเข้าใจไหมในที่ผมพูดเนี่ยเขาเรียกว่ายามศึกเรารบคุณผู้ชมยามสงบเรา ทำอะไรดี ยิงแล้ว ไอ้เพื่อนนี่มันก็ขยันยิงจังวะมันยิงกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอ้ยมันมีคนอยู่ตรงนู้นนะคุณผู้ชมแต่ผมไม่มี scope อะ โอ้โหดูมันยิงดิเอาตายฆ่ากูเฮ้ย ช่วยเหลือเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยิงโดนเพื่อนด้วย ทำไมเพื่อนเราตึงจังวะคุณผู้ชม ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเฮ้ยมีคนยิงกู เอ้า ไม่ยิงกูทำไมอ่ะโอ้สงสัยเขาหมั่นไส้กูเอางงเลยอยู่ดีๆยิงกูเฉยเลย เฮ้ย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  bro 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 look at that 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 อยู่นั่นนะเอาเพื่อนกูหมอบแล้วเอาไม่เห็นคนยิงเกิดตรงนั้นเมื่อกี้นี่ ช่างหัวมันวิ่งตามเพื่อน ยิงมาอีกแล้วตรงนู้น ไม่มี scope โว้ย ไอตัวนี้ ยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิงยิงเลยยิงเลย ยิงเลยช่วยเหลือ3แล้ว damage เขาเราเคลมตอนนี้เรามี damage ใครยิงตรงนี้ ไม่เห็นไม่เห็นจริงไม่เห็นไม่เห็น bot เดอร์
5 minutes later.
มันยิงกันตรงนู้นน่ะไอ้แบบนี้คือแบบยิงกันระยะไกลคือไม่ได้อะไรเลยแล้วเนี่ยแต่เราจะพยายามให้ดีที่สุดนะคุณผู้ชมเพื่อให้เราให้ได้แชมป์เอาเพื่อนมันยิงตายอีกแล้วคือแบบคุณผู้ชมเข้าใจไหมผมมีแค่แบบมีแค่สกาแค่เนี้ยตอนในไม่มี โอ้แต่ตัวน่าจะบอทนะคุณผู้ชมที่เพื่อนเรายิงอ่ะ <laughs> เหี้ยเล่นไม่ดีฟ้องบอทไว้ก่อนอ่ะโหมาอีกแล้วตอนนี้เราอยู่ มีคนยิงหลังเราอ่ะเหลือ10 คนจะบอกเราจะได้แชมป์นะ นั่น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  นั่นนั่น นั่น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 หิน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  หิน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 เอามึงไม่ดูเลยกูติ๊กอะไรมึงไม่ดูเลยเหรอเพื่อนโอ้เพื่อนกูได้แล้วเพื่อนได้เราก็ได้คุณผู้ชม โอเคตาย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  หลังก็ยิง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 ทำไงครับกูวิ่งมั่วเลยตอนนี้ วิ่งมั่วเลยมาดิตอนนี้มี snipe แล้วอะใครก็ได้อะเรามาที่นี่ไม่ได้มาเอาแชมป์เรามาเอาคอนเทนต์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเออวิ่งใครวิ่งวะ นั่นไม่ เฮ้ยวงที่เราพอดีป่ะคุณผู้ชมด้านหน้าเรามีคนนะเมื่อกี้มีคนวิ่งอยู่เพราะมันอยู่ในโดมแน่ๆเลยอะ จริงๆนะคุณผู้ชมเชื่อผม What the fuck โอ้โหด้านหลังก็มีหน้าก็มี สวยแล้ว ปาสโมกไปก่อน โอเคมันปาสโมกมาตรงนี้เพื่อนคามมานี่ ไงกูว่าแล้ว ขับเบี้ยขับเบี้ยขับเบี้ย อ้าวเพื่อนกูตาย อยู่ airdrop เฮียเฮ้ยไอ้เหี้ยกูรวมหมดแม็กเลยตัวนี้อยู่ที่ว่ามันจะได้ไม่ได้เนี่ยกูเอามาแล้วมันจะได้ผมว่าผมอาจจะตายนะ ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว1 v 1เอาเน็ตหลุดไอ้เหี้ยเน็ตหลุดโอ้โห เพื่อนเราชุดเท่เลยนะโอ้ยคอนเทนเนอร์เอารถเขาเว้ยเฮ้ย โอ้ยตึงจังวะ โอ้ เอาไปซะละ เอาขี่รถลงทะเลเอา อะไรมันวะคือเราดูซิเพื่อนจะลงไหนมาร์คโพชิงกิแม่งเลย เขาติดตามใครกันเนี่ยหรือว่าผมติดตามคน คนนี้ดีกว่า คนนี้เขาโหดโอเคเพื่อนเขาจะลงโพชิงกิโอเคคุณผู้ชมเกมนี้เกมเร็วแล้วเชื่อผมเอาชิบหายแล้วแม่งลงใกล้กูด้วยเอา ซวยแล้วเรากูลงที่อะไรตรงนี้เนี่ยเอา โดดเลยเอาโดดเลยเอาได้ปืนแล้วกูเอามึง UMP แล้วปืนดีเลยนะผมบอกไว้บ้านตรงข้ามเรามีคนนะคุณผู้ชม อ่าฮะ ไอ้หนุ่มทำไรอ่ะโดดลงมาเฮ้ย เฮ้ยผมเห็นเหตุการณ์ผมเห็นเหตุการณ์ วีดับพี่แกกระโดดเข้าม่วมเลยเฮ้ยไอ้บ้านหน้าเนี่ยมีคนเว้ยคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมผมมีสูตรลับกำกับอาหารไปแล้วมึงไฟนะโอ้ อุ้ม ตอนนี้เราเข้าไปชิดบ้านไปแล้วใครปาไฟวะ ใครปาไฟวะ เฮ้ยปาสโมกไว้เฮ้ยโอ้ยผมผู้อยู่ในเหตุการณ์ โอ้โห นี่กูแจ้งตำรวจจับได้เลยเนี่ยควันขโมงควันฟุ้งเลยเนี่ยตอนเนี้ย
5 minutes later.
เราต้องไรบ้านนี้ไป เพื่อนมันยังอยู่บนนี้ ว่าแล้ว อาศัยช่วงชุลมุนนี่แหละไอ้เฮียมึงทำอะไร อาศัยช่วงชุลมุนนี่แหละไอ้สัตว์มานี่ มานี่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 อาศัยช่วงชุลมุนนี่แหละไอ้น้อง ทีแบ็กเลย ไอ้ใหญ่ใช่อะมึงเจอกระทะหน่อยไหม เออ What the fuck เอา What the fuck ใครมันยิงเฮ้ยเดี๋ยวมึงใครเนี่ย มึงใครมึงใครเนี่ย What the fuck มึงใครเนี่ย มึงใคร What the fuck มึงใคร เขาตายแล้วเอาเพื่อนกูตายเอาทำไมเพื่อนเราตายวะให้มันยิงเพื่อนกูวะ เฮ้ยแต่ผมเอามันไปได้เยอะเลยนะ เฮียแล้วตอนนี้กูโซโล่แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงใครเนี่ย What the fuck What the fuck are you ฮันนี่ เอามึงจะเล่นวิ่งแล้วจับกับกู เอากูวิ่ง โอ้โห fuck you fuck you fuck what โอ้โหเอาผมฆ่าคนเดียวหมดเลยอะไรวะเนี่ยที่ คือเรามาเล่นเอาเรามาคอนเทนต์กันนะคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับก็สนุกกันไหมเอ่ยก็ผมบอกว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้กันนะครับก็แล้วคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย